สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lifestyle by Joy นะคะ วันนี้พี่จอยมาอีกแล้วนะคะ เกี่ยวกับเหรียญเก่าเหรียญสะสมเหรียญหายาก เหรียญเก่าเก็บนะคะ ธนบัตรเก่าเก็บธนบัตรหายาก วันนี้พี่จอยก็จะมาให้เพื่อนๆได้รับชม ธนบัตรห้าสิบบาทนะคะฉลองสิริราชสมบัติครบห้าสิบปี เป็นธนบัตรที่พี่จอยก็จำไม่ได้นะว่าพี่จอยได้มาจากไหนนะคะ แต่จริงๆแล้วพี่จอยมีหลายฉบับนะคะ แต่ ฉบับนี้ฉบับนี้มัน มีบอกว่า เป็นการ ใส่ซองมาแบบนี้บอกว่าโครงการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดอาราม พระอารามวัดบวรนิเวศวิหารนะคะในพระบรมราชูปถัมภ์ ก็จะประมาณนี้นะคะ พี่จอยได้มาเป็นซองแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นซองที่ได้มานะคะ ซองได้มาแล้วก็พร้อมกับพระบรมฉายาลักษณ์ ของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าที่ท่านทรงผนวดนะคะ แบบนี้เลยนะคะ พี่จอยได้มาเป็นชุดนะคะ เป็นชุดแล้วด้านหลังก็จะมีแบบว่า บอกรายละเอียดนะคะ รายละเอียดของบอกว่าในวันที่ เก้า มิถุนายน พุทธศักราช พอศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นี้ เป็นวาระอันเป็นมหามิ่งมงคลของ ปวงชนชาวไทยนะคะ ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงมีพระคุณอันประเสริฐ แล้วก็ ผู้ทรงมีพระราชคุณูปการต่อประเทศชาตินะคะ อาณาประชาราษฎร์และพระพุทธศาสนาอย่างหาเปรียบมิได้ ดังนั้นในวาระอันเป็นพิเศษนี้ขอให้คณะสงฆ์และปวงชนชาวไทยปฏิบัติบำเพ็ญคุณงามความดีน้อมเกล้าถวาย น้อมเกล้า น้อมกระหม่อมนะคะ ถวายเป็นพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขอให้ทรงพระชนมายุ ขอให้ ทรงเจริญพระชนสุขทุกประการนะคะ แล้วก็มีต่อท้ายว่าขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและพระบรมเดชานุภาพแห่งสมเด็จพระบูรพมหา พระบูรพมหาตรี ยาธิราชเจ้านะคะ อภิบาลรักษาให้ท่านผู้มีความกตัญญูกตเวทิตาและบุพการีชนจงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยประสบสิ่งอันพึงประสงค์โดยสมควรแก่ฐานะ จงทุกประการเทอญ อันนี้ก็จะเป็นลายเซ็นของสมเด็จพระญาณ พระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหา สังฆปรินายกนะคะ เป็นลายเซ็นเก่าของท่านเมื่อวันที่เก้า มิถุนายนพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยสี่สิบเก้า นะคะ อันนี้พี่จอยได้มานานมากแล้วนะคะ สมัยนั้นปีสี่เก้าแล้วนะคะ พี่จอยจำไม่ได้เลยว่ามายังไงนะ วันนี้ก็ พี่จอยก็เก็บ เก็บกวาดบ้านแล้วก็ไปเจอนะคะ ไปเจออยู่ที่ อ่า ในเก๊ะนะคะ ในเก๊ะ แล้วก็ได้ภาพ แบบนี้มาด้วยนะคะ ภาพของพระองค์ท่านรัชกาลที่เก้าที่ท่านทรงออกบวชนะคะ แล้วก็ได้ฉบับนี้มานะคะ ก็จะเป็น อ่าห้าสิบบาท เป็นธนบัตรห้าสิบบาท ฉลองสิริราชสมบัตินะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ธนาคาร แห่งประเทศไทยประกาศออกมาใช้นะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และเริ่มใช้จ่าย แรกในวันที่ สาม ธันวาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ในราคา ห้าสิบ บาทนะคะ เพื่อนๆจ๋า หลายๆคนก็มีไว้นะคะ มีเก็บ มีเก็บไว้ พี่จอยก็มีหลายหลายใบพอสมควรนะคะ แต่ว่าชุดนี้พี่จอยเพิ่งเจอนะคะ เป็นธนบัตรที่เป็น วัสดุโพลิเมอร์นะคะ เป็นสิ่งแปลกใหม่สำหรับประเทศไทยนะคะ ช่วงนั้นนะคะ แต่ในขณะที่ในต่างประเทศบางประเทศนิยมใช้ธนบัตรอ่าโพลิเมอร์กันอย่างแพร่หลายนะคะ รูปแบบของธนบัตรที่ระลึกฉบับนี้ก็นำเอารูปแบบฉบับหมุนเวียนชนิดราคา ห้าสิบ บาทแบบ สิบสาม มาใช้นะคะ แต่ มีส่วนที่ต่างไปจากธนบัตรแบบ สิบสาม อยู่ สอง จุดนะคะ แตกต่างกับแบบ สิบสาม เป็นไป สอง จุดเนาะ แตกต่างกันนะคะ ก็จะประมาณนี้สวยงามนะคะ สวยงาม ก็จะใช้ตราสัญลักษณ์งานฉลองสิริราชสมบัติ ห้าสิบ ปีแทนลวดลายไทยลาย กระจังของเดิมนะคะ รูปแบบลายน้ำเป็นแบบใหม่นะคะ เป็นลายพระบรมฉายาธิสลักษณ์ที่ล้อมรอบไปด้วยพื้นที่ใสนะคะ สามารถมองทะลุแผ่น แบบนี้เลยนะคะ มองสามารถที่จะมองทะลุแผ่นธนบัตรได้ และพื้นที่ใส ทั้งซ้ายและขวาของลายน้ำที่มีเลข ห้าสิบ ขนาดเล็ก นูน อยู่นะคะ ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆนะคะ เพื่อนๆจ๋า นอกจากนี้นะคะ สิ่ง ที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านั่นคือหมายเลขของธนบัตรที่ข้อความ อ่า หมายเลขธนบัตรและข้อความที่ปรากฏขึ้น เมื่อฉายด้วยแสงหลอดไฟสีเนื้อม่วงนะคะ ข้อความนี้อยู่เหนือหมวดอักษรภาษาอังกฤษ และหมายเลขธนบัตรอาราบิกข้อความเขียนว่าเราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขของมหาชนชาวสยาม นะคะ เราไม่สามารถมองด้วยตาเปล่าได้นะคะ ก็จะเป็นธนบัตรที่ระลึกโพลิเมอร์รุ่นแรกที่ผลิตออกมาร้อย ล้านฉบับนะคะ และหมุนเวียนใช้อยู่ช่วงระยะเวลาหนึ่งก่อนที่ธนบัตรโพลิเมอร์ชนิด อ่าโพลิเมอร์ชนิด ห้าสิบ บาทแบบ สิบห้า จะถูกพิมพ์ออกมาใช้ในปีถัดไป ก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นข้อมูลคร่าวๆนะคะ ขอบคุณมากมายเลย ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามา แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกริ๊งๆ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามพี่จอยด้วยนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เพื่อนๆจ้า สวัสดีจ้า